ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ กดแช่ไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับล่างก็จะเป็น มิเตอร์นะครับ ใช้พัดลมทั้งเป่านะครับ ตัวรอบจัด ฝั่งนี้จะเป็นพัดลมเป่ารอบจัดนะ แล้วก็ตัวออกนะครับ โหลดของเราอยู่ที่ 6,700 วัตต์นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวนะครับ ตู้แปลงไฟ 10,000 วัตต์นะครับ ขนาด 48 โวลต์นะครับ ทดสอบการทำงานนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ กดแช่ไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ตัวล่างก็จะเป็น มิเตอร์นะครับ มิเตอร์ที่สามารถตั้งกระแสได้นะครับ ตั้งโวลต์สูงตัดได้นะครับ พอเรามาถึงหน้านี้นะครับ เราก็กดตัวแรกแช่ไว้นะครับ ตัวบนสุดนะครับ เขาก็จะขึ้นโชว์นะครับ ตอนนี้โหลดนะครับอยู่ 5,800 วัตต์นะครับ อยู่ที่ 26 แอมป์นะครับ อุณหภูมิจุดนี้ก็เป็นอุณหภูมิของหม้อแปลงวัดอยู่ที่หม้อแปลงนะครับ ตัวนี้ไม่มี MPPT นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอหลอกนะครับ เป็นสติกเกอร์ เมนบอร์ดที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น 32 MOSFET นะครับ ตัวนี้เป็น Off Grid Hybrid นะครับ ก็คือสามารถต่อ AC ร่วมได้นะครับ AC in นะครับ แล้วก็ AC out ได้นะครับ มาดูกระแสแบตเตอรี่นะครับ จ่ายโหลด output อยู่ที่ 27 26 27 แอมป์นะครับ กระแส input จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ กระแส input 118 119 แอมป์นะครับ มาดูจ่ายโหลดนะครับ 26 27 แอมป์นะครับ จากที่เราดูมิเตอร์เมื่อกี้นะครับ ทีนี้จะมายิงอุณหภูมิให้ดูนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิ MOSFET เรานะครับ อุณหภูมิของ MOSFET อยู่ที่ 60 56 57 องศานะครับ อุณหภูมิที่ heat sink นะครับ อยู่ที่ 47 48 องศานะครับ อุณหภูมิสูงสุดก็จะเป็นสีขาวๆ choke อยู่ที่ 60 องศานะครับ อุณหภูมิทองแดงหม้อแปลงนะครับ อยู่ที่ 59 60 องศานะครับ โหลดก็จะเป็นนะครับ ตัวอบเซรามิกนะครับ ประมาณ 4,000 วัตต์นะครับ อยู่ที่ 20 แอมป์นะครับ ตัวอบเซรามิกนะครับ แล้วก็จะมี ตัวชงกาแฟ 500 วัตต์นะครับ กระทะไฟฟ้านะครับ ประมาณ 1,000 วัตต์นะครับ ตอนนี้ลมนะครับที่ออกมาจากอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ อยู่ที่ 49-50 องศานะครับ เครื่องทำงาน ประมาณ 60% นะครับ ใช้พัดลมทั้งเป่านะครับ ตัวรอบจัด ฝั่งนี้จะเป็นพัดลมเป่ารอบจัดนะ แล้วก็ตัวออกนะครับ ตอนนี้โหลดที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น blower 2,000 วัตต์นะครับ 31 แอมป์นะครับ 31 แอมป์นะครับ โหลดของเราอยู่ที่ 6,700 วัตต์นะ อุณหภูมิ ก็ทดสอบโหลดให้ดูประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยหรือสนใจนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ